เอาแล้วนะ
ได้ดาบอีเคอร์ซะแล้ว <laughs> เป็นที่อะไรกับเคอร์ก็ไม่รู้
เออ ต้อง
เฮ้ย
เคลียร์หล่นใส่ปิดเปิดผิดเปิดผิดตู้ซะล่ะ
ฟิ เดี๋ยวเปิดผิดตู้เลยใช่ไหม ทอง
ไปแล้ว
ทองต้องมา
สิบ
ยังไม่มา
โอ้โห
สี่ดาวได้เป็นอะไร โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
โอ้โห คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
เอ้ยสี่ดาวอยากได้ดาบนี้อะ ดาบรี skill
เดี๋ยวมีสองอัน
ไป อันนี้เท่าไหร่สามสิบป่ะ
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ข้ามมัน
นึกว่าทอง ไอ้เหี้ย
โอ้โห ก่อนที่ยิงครับ ไป สี่สิบแล้ว
ไอ้ห่า
นายน้อยมา
โอ้โหใจน้อย เหมือนได้ฟรีอีกหนึ่งโล
คี ระเบิดอีกทีนึง อ๋อ
ไป
เชี่ย
ต้องมาแล้วแหละ
ไม่ได้
ไอ้เชี่ย อีกสิบโล จะไป ต้องต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว rate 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 มันเท่าไหร่นะ การันตีเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าหารสองแปดสิบ
แปดสิบ
การันตีแปดสิบ
ไป
No, God, please, no! No!
ไอ้เหี้ย
ไอ้ห่า
โคตรเกลือไอ้เหี้ยตู้เหี้ยนี้เกลือ
ต้องอีกพันหกแล้วแหละ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมีอีกพันหกแล้วแหละ ทำ quest ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
quest เพิ่ม ทำ quest เพิ่มแล้วแหละ
หกสิบเอ็ด อือเกลือ หกสิบสอง เฮ้ย ไม่ทองเลยเหรอ
เหี้ย
หกสิบสาม
รายเดือนเต็มยัง
เต็มเต็มแล้วเต็มแล้ว หกสิบสี่อะ หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
คือ
โอ้โหหัวใจจะวาย
ไม่ไม่ ไม่ ไม่สุดสุดทางจริงๆนะ
สุดทางจริงๆไอ้สัตว์
คือ
หัวใจจะวาย
คือ หมดหมดแพ็คไม่ธรรมดาเปิดร้านค้ามาอีกสุดสุดทางเลย
โอ้โห โอ้โห